ชื่ออะไรพี่
ชื่ออะไรนะ
น้ำหนึ่งน้ำหนึ่งนี่แหละมั้งใช่ไหมพี่
มรดกโลกค่ะ
อ๋อมรดกโลก อ๋อตัวนี้ที่ตัวท็อปใช่ไหม
<laughs> ค่ะ
เพื่อนๆผมพูดผิด
<laughs>
มาครับ EP ที่2ครับ EP ที่1ก็บอกก่อนต้นนี้1,050 บาทครับ
ค่ะส่งให้ฟรี
ในจาน SP ตัวนี้คือต้นมาใหม่ชื่อ
แม็กบิวตี้
Black Beauty อยู่ใน EP ที่1ครับเท่าไหร่
ค่ะ 1,800
1,800 บาทครับ นี่ครับ
จันเงิน
EP ที่1ก็จะเป็นเสน่ห์จันทร์นะครับแล้วก็เป็น ตัวนี้เป็นไม้มาใหม่หมดนะครับเพื่อนๆมาใหม่หมดทั้งหมดเลยนะครับ นี่แล้วก็แถบ พวกเสน่ห์จันทร์นี่ครับ
ใช่ ค่ะ
มาใหม่หมดอยู่ใน EP ที่1มา EP ที่2ก็เริ่มต้นต้นนี้ดีกว่าแก้วพาราซอน
แก้วพาราซอน
กี่บาทพี่
290
ส่งฟรีทั้ง EP 1และ EP ที่2ครับ
ใช่
290 บาทนะครับ แก้วพาราซอน
90
290 บาทนะครับ นี่ครับลักษณะใบหลังใบจะเป็นลายนะเพื่อนๆถ้าแก้วสารพัดนึกจะไม่ลายนะนี่ใครที่กำลังสะสม แนวแก้วสารพัดนึก
ค่ะ
ก็นำแก้วพาราซอนไปด้วยครับ
อันนี้ก็ไปวางบนโต๊ะใส่กระถางค่ะ ตัวนี้เป็นตัวเมีย
แก้วสารพัด นึกตัวเมียนะครับตัวเมียกี่บาทพี่
290ค่ะ
290 บาทครับ
ค่ะ
นี่นะครับ
เดี๋ยวนะ อันนี้ตัวผู้
ลำต้นเขาใหญ่มากนะพี่เนาะ
อันนี้ตัวเมีย
ตัวเมีย290
ตัวผู้290
ตัวผู้290ครับเพื่อนๆพาราซอน290เพื่อนๆเอาไปอย่างละหนึ่งกระถางนะครับ
พาราซอน290 ดู ค่ะ
มันสวยเนาะพี่เนาะ
สวยสวยค่ะ สวย
นี่ครับขายดีเหมือนกันนะ
ใช่
เนาะพี่เนาะ
ใช่ใช่
เนี่ยครับ มาเชลนี้พี่อันนี้จะมาใหม่หมดนะเพื่อนๆต้นนี้
อันนี้เป็น กุมารทอง
กุมารทองกี่บาทพี่
ด่างนะ
กุมารทองนี่ครับ
ด่าง
กุมารทองด่าง
ใช่ค่ะ อันนี้คือด่าง
นี่ แบบนี้คือด่างครับ
ใช่ค่ะ
นี่ครับตามรูปนะเพื่อน
นี่เห็นไหม นี่
โอ้แต่ใบนี้สวยนะพี่เนาะ
สวยค่ะ
กี่บาทพี่
350
350 บาทนะครับกุมารทองแล้วก็ใบออกด่างนะครับ
ค่ะ ออกด่าง50
350 บาทครับ
ค่ะ ซันไลท์ อันนี้ไม่ใช่กุมารแดงนะ
เหมือนกุมารแดงนะพี่เนาะ
<laughs> ก็เรียกซันไลท์
ซันไลท์
แล้วก็น้องอ่ะไม่ได้มีตำหนิที่ใบนะ แต่ว่ามันจะเป็น
เหมือนเลือดคนเลยเพื่อนๆ แต่ไม่ใช่นะ
<laughs> อันนี้คือลายของน้อง
นี่ลายของเขาไม่ใช่เลือดนะเหมือนเนาะพี่เนาะ
ค่ะ ค่ะ เหมือน
นี่ครับกี่บาทพี่
250
แปลกมากเลย250 บาท
ค่ะ
ซันไลท์
ซันไลท์
ซันไลท์250 บาทครับ
ค่ะ
นี่ครับ
ถ้าลูกค้าค้าส่งทักมา
นี่ครับ
ค่ะ
แปลกเนาะพี่ตัวนี้
แม่ค้าเอาไปต่อทักมาค่ะ
อ๋อถ้าแม่ค้าจะเอาไปขายต่อคุยกับพี่นะพี่แก
เอาไปขายต่อ ทักมา ค่ะ ลดให้แบ่งปัน
ลดให้ครับ แบ่งปันนะครับ
ค่ะแบ่งปัน รวยโชค
รวยโชค
180
180 บาทรวยโชค180 บาทครับเพื่อนๆต้นใหญ่นะพี่เนาะ
ต้นใหญ่
มาพี่ ต้นเล็กกี่บาทเท่ากันเท่ากันนะครับ
เท่ากันค่ะ ค่ะ
ตัวนี้
รวยทรัพย์
รวยทรัพย์กี่บาท
180ค่ะ
180 บาทครับรวยทรัพย์180 บาท
ถ้าตัวนี้จะเป็นสีทองค่ะ
สีทองก็สวยนะพี่เนาะสีทองกี่บาท
อันนี้300ค่ะ
สีทองสวยนะพี่เนาะ
ค่ะเขาโตแล้ว
300 เพื่อนๆ
300 ค่ะ
ตัวนี้สวยจริง
สวย
สีทอง
ไปชู
นี่ครับ300 บาทครับ
300
มันสว่างเนาะพี่เนาะ
ใช่ค่ะ
สีทอง300 บาทนะครับเพื่อนๆ สวยงามครับ
อันนี้จะเป็นกุมารทองเมื่อกี้นะคะ
กุมารทองเมื่อกี้
180ค่ะ
180
ตัวนี้ตัวธรรมดานะ
ตัวธรรมดา
อันนี้เป็นตัวด่าง
อ๋อถ้าแบบนี้ 350
ด่าง ค่ะอันนี้
แต่กุมารทองเหมือนกันนะเพื่อนๆ
ค่ะ
350 บาท
อันนี้ 180
อ๋อถ้าด่างเขาต้นจะเล็กกว่าเนาะ
ใช่ไม่เขาโตช้าค่ะแต่เห็นนะความสวยเขาก็ต่างกันนะ
เขาโตช้า
เห็นนะ
นี่ครับ
ค่ะ แต่อันนี้
แต่ต้นนี้กี่บาทพี่
180
180
ค่ะ
ต้นใหญ่กว่า180 บาทครับกุมารทองนะครับ นี่ครับ
บางท่านมีแต่ตัวนี้ไงแต่ตัวนี้ยังไม่ได้เก็บก็เก็บตัวนี้ด้วย
ครับผม
ไม้ด่าง
ถ้าอยากได้ตัวนี้ก็ เก็บได้เลยนะครับเพื่อนๆ
นี่เปลี่ยนกระถางสวยแล้ว
เปลี่ยนกระถางสีขาวนะครับ
ใช่
สวยงามมากครับ
ค่ะ
ต่อไปก็เป็นกุมารดำครับ กุมารดำพี่
กุมารดำ
กุมารดำถือว่าขายดีเหมือนกันนะครับเพื่อนๆกุมารดำ
ไซส์นี้180ค่ะ
เท่าไหร่นะพี่
180
180 บาทครับกุมารดำ
ค่ะ
นะครับ
ไซส์นี้ 180
มีหลายกระถางนะเพื่อนๆไม่ใช่ต้นเล็กนะต้นใหญ่เหมือนกันนะครับ
ไม่ ต้นใหญ่ค่ะ
กุมารดำ180 บาทสวยเหมือนกันนะเพื่อนๆพวกกุมารสวยเนาะพี่เนาะ
ค่ะ สวยค่ะ สวยค่ะ ตัวนี้เป็นกุมารแดงค่ะ
กุมารแดงกี่บาทพี่
250
250 บาทครับกุมารแดงนะครับต้นนี้ สวยเหมือนกันเนาะกุมารแดง
สวยสวย
ครับผม ครับใบก็เป็นนะครับสีแดงครับเพื่อนๆ ไปพี่ฝั่งนี้ดีกว่า
ไปฝั่งไหน
อันนี้ก็มาใหม่เพื่อน นี่ครับ
กินก่อนนะ
ต้นนี้
กินหน้า
พินนาคนี่ครับเพื่อนๆพินนาค กี่บาท
350
350 บาทพินนาคเพื่อนๆนี่ครับ ใครที่ไม่เคยเห็นนะนี่ พินนาค
กิน
สวยเนาะพี่เนาะ
ค่ะ
สวยจริงเพื่อนๆ350 บาท
350
มีต้นเดียวเหรอพี่
ลูกค้ามาเอาไปหมด
มีต้นเดียวใช่ไหมตอนเนี้ย
ตอนนี้เหลือต้นหนึ่ง
เหลือต้นเดียว350 บาท ต้นใหญ่เนาะพี่เนาะ
ต้นใหญ่ค่ะ
เพื่อนๆเอา ใครที่ยังไม่มีนะ เหลือต้นเดียวนะ
ค่ะอันนี้ก็เอามาใหม่นะคะ
โอ้ต้นนี้ใหญ่กว่าเก่ากี่บาทพี่
350ค่ะ
310 บาทแก้วสัพพนึกตัวผู้
น่าจะมีไข่แล้วมั้งเดี๋ยว
300
ยกไม่ขึ้นอู้ไข่เต็มเลย
นี่ครับ
มีไข่ด้วย
เราจะขายไปแบบนี้นะ 350นี่ครับ
ค่ะค่ะ เห็นไหม
เพื่อนๆ
ขายแบบนี้เลยค่ะแม่ค้าไม่เปลี่ยนหรอก
350 บาท เราไม่ต้องบรรเลียงเองแล้วเนาะแม่ค้าเนาะ เราปล่อยให้เขาไปอย่างนี้แหละ ตอนนี้
อุดมทรัพย์
อุดมทรัพย์กี่บาท
290
290 บาทนะครับเพื่อนๆอุดมทรัพย์290 บาท
ฟังดูไม่แพงนะเพราะว่าเรารวมส่ง เนาะ
อโกนิมาสามสี
อัญมณีสามสีมาแล้วค่ะ
อัญมณีสามสี
ค่ะ
กี่บาทพี่
450
450 บาทนะครับ
ค่ะ
อัญมณีสามสี
ค่ะมี
450 บาทนะครับราคาเท่ากันหมดไหมพี่
450 ค่ะเท่ากันหมดเลยค่ะ
อ๋อเท่ากันหมดนะเพื่อนๆ แต่ถ้า มันเป็นเล็กๆนี่มันจะเป็นพุ่มสวยเนาะ
ดูเอา ค่ะเป็นพุ่มสวย
ครับผม ราคาเท่ากันหมด
เท่ากันค่ะ อันนี้ซับเจ้าสัวค่ะ
ซับเจ้าสัว กี่บาทพี่
350
350 บาทซับเจ้าสัว350 บาทนะครับ นี่ครับ
ค่ะ อันนี้
อันนี้ชื่ออะไรพี่
ชื่ออะไรนะ
น้ำหนึ่งน้ำหนึ่งนี่แหละมั้งใช่ไหมพี่
มรดกโลกค่ะ
อ๋อมรดกโลก อ๋อตัวนี้ที่ตัวท็อปใช่ไหม
<laughs> ค่ะ
เพื่อนๆผมพูดผิด
<laughs>
มรดกโลก
ใช่
เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆก่อน
ค่ะ
มาผมก็ไม่เคยเห็น
เดี๋ยวจะเอาไปเทียบกับเพชรน้ำหนึ่งให้ดู
แต่ในร้านมีเนาะ
มีค่ะ
เดี๋ยวถือไปอันหนึ่งนะพี่
ค่ะ
มรดกโลก
ฟอร์มกอนะ
นี่ครับเพื่อนๆมีกี่กระถางพี่
ไม่ใช่มีแค่ใบสองใบนะมีได้มาแค่สอง
ได้มาแค่สองนะเพื่อนๆ
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าซื้อมาแค่สองนะในร้านมันมีสองต้นสองกระถาง
ใส่ใช่ สองกระถาง
ก็เลยเอามาแค่สอง
ค่ะ
ขอราคาหน่อยพี่
900รวมส่งค่ะ
มรดกโลกเขาอยู่ในอโกนิมาใช่ไหมพี่
ใช่
900 บาทส่งฟรีเพื่อนๆ
อ่ะจะไปเทียบเพชรน้ำหนึ่งให้ดู
EP 1 2 3
ค่ะ
จะส่งฟรีหมดนะครับ
ค่ะ
ให้ดูเพชรน้ำหนึ่ง
นี่
นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆบางคนเขาก็จะรู้เลย อ๋อนี่
อันนี้คือเพชรน้ำหนึ่ง เนี่ยลูกค้าทักมาว่า
พี่ลองพี่อธิบายมันต่างกันตรงไหน
เห็นไหมมันจะขาว
อ๋อ
เนี่ย อันนี้มันจะ เขียว
ครับเพื่อนๆ
ใบจะหนาจับดูค่ะคุณนายจับดู จับดู
เนี่ย
อันนี้บาง เนี่ยเห็นไหม แล้วก็จะแหลมมากด้วย แต่อันนี้เขาจะกลม
อ๋อ
เนี่ย
ดูตรงปลายครับเพื่อนๆดูตรงปลายจะเห็นชัดเจนนี่ปลายอย่างเงี้ย
ความหนาของเขา ขอบเขาจะหนากว่ากันค่ะอันนี้เขาจะบางขอบเขาจะบางกว่ากัน
เนาะพี่เนาะ นี่ครับ
แล้วก็อันนี้คืออัญมณีขาว
อ๋อแต่เนี่ยต่างกันเลยเนาะแต่มันจะคล้ายกัน
น่าเห็นไหม คล้ายกันกับตัวนี้ ใบเขาจะแหลมนะเพชรน้ำหนึ่งเขาจะแหลมเห็นไหม
ก็ดู
กระดูก
กระดูกไอ้นี่จะเป็นสีขาวพี่
ใช่ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
แต่มันคล้ายกันมากเนาะ
อันนี้กระดูกเขาจะนูนแต่อันนี้กระดูกเขาจะไม่มีเห็นไหมเขามีแค่ร่องกลางแต่เขาไม่มีกระดูก
อ๋อกระดูกนูน อ๋อใช่เพื่อนๆดูกระดูกอย่างเดียวพอแล้ว
ค่ะ
กระดูกนูนไอ้นี่นูนจริง
ค่ะอันนี้นูน
นี่จับได้ครับนูน
อืม
แต่อันเนี้ย
ค่ะ
มันไม่นูนครับ
มันไม่นูน
โอเคเพื่อนไปจับดูอย่าไปจับใบเขาแรงนะเดี๋ยวหักใบเขาหมด
<laughs> อันนี้ถามที่ร้านมา 900ส่งให้ฟรีนะ
900 บาท ดู นี่ครับสังเกตง่ายๆกระดูกนะครับ
ดูฟอร์มด้วยดูฟอร์มด้วย
ฟอร์ม950บาท
บางทีเราเจอแค่ต้น 900 900
900 เท่าไหร่พี่ 900 บาทส่งฟรี
ใช่
มี2ต้นนะมี2 กระถาง
มีเยอะมีสองกระถางเห็นไหมดู
แต่ในกระถางมีหลายต้น
มีหลายต้นบางทีเราเจอแค่ต้นเดียวนะ เราไปเจอแค่ต้นเดียวเพราะว่ามันทำยาก
อ๋อมันโตช้าเลยพี่
มันเจอยาก
มันหายากแน่นอนเลยเนาะ ได้มา2กระถางเพื่อนๆ ฝนมาอีกแล้วเพื่อนๆ
อันนี้เร็วๆเลยก็ได้
มา
อันนี้เปปเปอร์นายน
เปเปอร์นายนกี่บาทพี่
250
210 บาทเปเปอร์นายนนะครับ
ค่ะ ค่ะทรัพย์มงคล
ซับมงคล
ฟอร์มกอ
ฟอร์มกอ
200ค่ะ
200 บาทซับมงคลนะครับ
ค่ะ
200 บาท วันนี้สวย
อันนี้สวย
นี่พี่ชื่ออะไร
โชคเก้าชั้นติดด่าง
สวยจริง โชกชั้นติดด่าง กี่บาทพี่
300ค่ะ
300 นะครับ
ค่ะ ก้านดำ
การดำ
ค่ะอันนี้เดี๋ยวเขาดำถ้าแดงเขาจะดำนะคะ
ออกแดงๆเนาะ อ๋อถ้าแดงจะดำนะครับ
ค่ะถ้าแดงเขาจะดำ ตัวนี้เป็นตัวธรรมดาค่ะ
ตัวธรรมดา
200ค่ะ
200 บาทนะครับ
ค่ะ เท่ากันค่ะ
เท่ากันนะครับ
ทักมาตัวนี้250
อ๋อตัวใหญ่ขึ้นมา 250 บาทนะครับ
50 กวักดำค่ะ
ควักดำ กี่บาทพี่
200ค่ะ
200ครับ
อันนี้300
300 บาทนะครับฝนแรงมากเลยพี่
เข้าร่มไหม
เข้าร่มก่อนนี่บอกอันนี้ก่อน
ฮะ รับเงินชมพู
กี่บาท
อันนี้150ค่ะ
110 บาทนี่เอามาไปเร็วเลย
ค่ะ กำไรหยกค่ะ
กี่บาท
180
180 บาท
ขันหมากราชา
โอ้อันนี้สวยกี่บาท
180ค่ะ
180 บาท
ค่ะ150 ค่ะทรัพย์มงคลต้นเล็กค่ะอัญมณีแดง 150
ชื่อ สามคน 110 บาท กี่บาท อัญมณีแดง110 บาท
อัญมณีขาว
อัญมณีขาว
150
110 บาท
ไซแคะ
ใส่แคะ
250
250เพื่อนๆสวย
ค่ะ
นี่ครับ
250 ต้นใหญ่แล้วค่ะ
ต้นใหญ่
ค่ะ
แล้วก็ไอ้ตัวนี้ก็ส้มจี๊ดก็
ส้มจี๊ด ด่างค่ะ
กี่บาทพี่
250ค่ะ
210 บาทครับ
ถ้าตัวนี้350
ถ้าตัวนี้310 บาทนะครับ
250
เขียว
สีเขียว
210 บาทครับ
ค่ะ
แต่ด่างใครดีเนาะพี่เนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
มอนสยาม
มอนสยาม250นะคะฟอร์มนี้
210 บาทครับฟอร์มนี้250 บาทเนาะพี่เนาะส่งฟรีแปลงร่างแล้วครับ
แปลงร่างแล้วค่ะ ใบเลื่อยเขียว
ใบเลื่อยเขียวกี่บาทพี่
250ค่ะ
250 บาทครับใบเลื่อยเขียวนะครับ
แล้วก็กระเบน
กระเบนกี่บาทพี่
อันนี้ตามใจ FC คุณนายเลยนะนี่ทัก
กี่บาท
<laughs> 150
นี่นะ150 บาท
ค่ะ
เพื่อนๆ ใครที่ตามหานะซื้อจากร้านนี้เลยก็ได้ 150 บาทกระเบนนะครับซันโตโซมา
ใช่ ค่ะ นี่ค่ะ ค่ะอันนี้350ดู เขาแปลงร่างใหญ่
โอ้ อันนี้สวยจังพี่เนาะ
สวยจัง
น้องพี่เนาะ
ค่ะสวยมากเลย
มันเป็นสีนี่ครับ
มันแตกต่างกัน
นี่มันสวยไอ้ตรงใบนี่
ค่ะ
กี่บาทพี่
350ค่ะ
ตัวนี้เพื่อนๆตั้งแม่ได้เลย310 บาท
ใช่ใช่
นี่ใบนี่ครับ
ค่ะ
มี2กระถางครับ ไหนตัวไหนอีก
ไปแล้วนี่ไงคะแย่เยอะ
แย่ๆกี่บาท
250
250 บาทแย่ๆนะครับ
ตัวแคะ
ตัวแคระ
เขาเรียกตัวแคะ
250 บาทนะครับ
ค้างคาวดำ
ว่านค้างคาวดำ
ค่ะ อันนี้มันเล็กนะ
กี่บาทพี่
200ค่ะ
ว่านค้างคาวดำ 200เดี๋ยวเขาจะมีดอกเป็นค้างคาวนะ
ค่ะ
ไอ้
นี่ตามหานิยม
ว่านไม่ตามหานิยมกี่บาทพี่
200ค่ะ
200นี่
ค่ะ
ว่านไม่ตามหานิยม200 บาทนะครับ
แล้วก็จะมี
นู่นล่ะพี่
อันนี้นะ
กี่บาท
200ค่ะ
200ชื่ออะไรพี่
หางจระเข้
หางจระเข้200 บาท
ตัวด่างนะคะเดี๋ยวหาวิธีแพ็คก่อน
สวยเนาะพี่เนาะ
<laughs> ใช่
มันแปลกดีเนาะ
อันแปลกดีค่ะ
เอาไปใส่กระถางนะครับ
ค่ะ แล้วก็จะมียางอินเดียด่าง
ยางอินเดียด่างกี่บาทพี่
ถ้าไซส์นี้ใช่ไหมคะ
ยางอินเดียด่างขาวใช่ไหม
ด่างขาว
ด่างขาวกี่บาทพี่ ประมาณ
ไซส์นี้180
180 บาทประมาณ40 เซนเพื่อนๆดำละพี่
ดำ120
120 บาท
ค่ะ
อันนี้ชมพูใช่ไหม
ชมพู
ชมพูมีกระถางเดียว
หมดเลย
หมดแล้วชมพูขายดีมากเพื่อนๆกี่บาทพี่
200
แต่ชมพูมันจะสวยนะน้องพี่เนาะกระดูกเนี่ย
ค่ะ
นี่ครับ200 บาทเพื่อนๆเหลือกระถางเดียว นะครับ
อันนี้มาใหม่นะ รถที่แล้วที่คุณนายมาถ่ายนะคือหมดไปแล้ว
รอบที่แล้วคือหมดไปแล้วอันนี้พี่เอามาใหม่นะครับนี่
เอามาใหม่ค่ะ
ชมพูก็ขายดีแน่นอนเลยถึงเหลือกระถางเดียวนะครับ
รอบนี้ได้ชมพูมาน้อยนะคะ
นี่ละพี่
ค่ะ
ชื่ออะไรเนี่ย
อันนี้โคตรรวย
โคตรรวยกี่บาท
300
300 บาทนะครับโคตรรวย300 บาทนี่ครับ นี่ละพี่
อันนี้รับเงินค่ะ
รับเงินกี่บาท
200ค่ะมี2ต้นนะ
รับเงิน200นี่ครับเพื่อนๆสวยงามนะนี่
กระถางนี้ลมมันทำตก
นี่ครับ รับเงิน200 บาทนะครับ
ค่ะ
นี่ละพี่
ตัวนี้เดี๋ยวนะ
จำได้ไหม
จำไม่ได้
ราคา
150
150นี่ ฝนตกแล้วก็แดดออกมาเพื่อนๆ150
150
บาท
อันนี้ก็150บัลลังก์
ตัวนี้ก็150 บาท
เงิน
นะครับ
150ค่ะ
เดี๋ยวเช็ดกล้องแป๊บนึงครับ มาไปต่อเลยเพื่อนๆ ฝนตกเมื่อกี้
200แสงจันทรา
แสงจันทรา200
2ต้น
2ต้นแสงจันทรา200 200ใช่ไหมพี่
200
200เท่ากับต้นละ100เพื่อนๆ
ต้นละ100
ต้นใหญ่นะเพื่อนๆนี่
ไม่ถึงต้นละ100แล้วมั้งรวมส่ง
รวมส่งฟรีนะทั้งคลิปนี้ คลิป1 2 3
ใช่
เพราะส่งค่าส่งก็70-80แล้วเนาะพี่เนาะ
ใช่ใช่ค่ะ อยากได้ถูกมารับที่ร้าน
นี่ครับ บอกว่าดูจากช่องมือใหม่ลุยสวนเนี่ยพี่แกจะลดให้อีกนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวมีของฝากติดมือกลับบ้าน
เดี๋ยวมีของฝากติดมือของแถม นี่ต้นนี้พี่กี่บาท
หยกกาญจนา
ยกกาญจนา
200ค่ะ
200 บาทนะครับต้นสูงมากเนาะพี่เนาะ ยกกาญจนา200 บาท โอ้ต้นนี้สวย ฟอร์มกอ
ฟอร์มกอ
กี่บาทพี่
200ค่ะ
ชื่อ
เศรษฐีใบละพัน
เศรษฐีใบละพัน200 บาท ฟอร์มกอเลยนะพี่เนาะ200 บาท
ชานาดู
ชานาดู
200ค่ะ
200 บาทครับ คลิปนี้ส่งฟรีนะส่งทั่วประเทศไม่มีเก็บเงินปลายทางนะเพื่อน
เฉพาะค่าส่งก็ 80 แล้วเนาะตกต้นหนึ่ง100 กว่าบาท
ๆตกต้น100 กว่าบาทส่งฟรี
ส่งฟรี
ตอบแทน
ใช่ก็ฝั่งนี้ใช่ค่ะ
FC เนาะพี่เนาะไป
เดือนของแม่เนาะ
เดือนของแม่ตอบแทน FC จากมือใหม่ลุยสวนครับ ตอนนี้
ทองนพคุณ
ทองนพคุณ
200ค่ะ
200 บาทนะครับทองนพคุณ200 บาท
จันกระจ่างค่ะ
จันกระจาง
200ค่ะ
200จันกระจ่างนะครับเพื่อนๆ ชื่ออะไรพี่เนาะ
สนใบพาย
สนใบพาย
250
210 บาทสนใบ
หนักมาก
หนักใช่ไหมพี่
<laughs>
สนใบพายเป็นไม้แดดใช่ไหมพี่
ไม้แดดค่ะ
ไม้แดด250 บาทครับเพื่อนๆนกน้อย
แล้วก็
นกน้อยเพื่อนๆฟอร์มสวยนะนี่
250ค่ะ
210 บาทต้นสูงมากนะเพื่อนๆไม่ใช่มีต้นเดียวนะมีหลายต้นนะเพื่อนๆ โอ้ต้นนี้สวย
สวยไหมคะ
ชื่ออะไรพี่
พุทธซ้อนด่างค่ะ
พุทธซ้อนด่างครับเพื่อนๆ
ค่ะจะมี2แบบนะ แต่ราคาเท่ากันค่ะ
ผมว่าอันนี้ก็สวยผมว่าอันนี้สวยกว่า
สวยสวย
แล้วแต่เพื่อนๆนะแล้วแต่ชอบแต่แอดชอบอันนี้
ค่ะ
กี่บาทพี่อันต้น
250
250 210 บาทเหมือนกัน
ใช่ใช่ค่ะ
นี่ครับสวยทั้งสองต้นนะเพื่อนๆเอาไปปลูกแซมพวกไม้ผลเนาะ
ใช่ ใช่
โอ้ไม้มงคลเพื่อน
จะสวยทุกต้นเลยค่ะเพราะว่าผ่าน
สวยทุกต้น
QC ผ่าน QC
แต่สวยจริงเนาะพี่เอาไปแซมกันนะครับ
สวยค่ะ แซมกันเลย
ตัวนี้
เศรษฐีหาดใหญ่
เศรษฐีหาดใหญ่ กี่บาทพี่
280
280 บาทนะครับเศรษฐีหาดใหญ่
ค่ะ
280 บาท
อันนี้คือราคารวมส่งนะคะ
ราคาส่งฟรีหมดนะครับเพื่อนๆ
ค่ะ แต่สำหรับลูกค้ามาที่นี่ราคามันก็จะลง
ถ้าใครมาซื้อที่ร้านนะครับ
ใช่
บอกว่ามาจากช่องมือใหม่ที่สวนแม่ค้าก็จะลดให้
ใช่ ลดให้ลด
นะครับลดให้ทุกต้นนะครับ
ค่ะ
ลดได้ทุกต้นนะครับ
ค่ะ
นี่ต้นอะไรพี่มีลูกด้วยลูกของเขาปะเนี่ย
มีลูกกินได้
ไหน
แอปเปิลญี่ปุ่นนะ
ใช่ไหม
ใช่ไหม นะคะจำไม่ได้เหมือนกัน
เป็นไม้อะไรพี่ ไม้ผลเป็นไม้แดด
ไม้แดด แต่ที่มันจะเหมือนอะไรของเราน่ะ
ตะขบเหรอ
ลูกเขาสีแดงๆใช่
ลูกก็สีแดงๆ เพื่อนๆแต่ชื่ออะไรพี่
แอปเปิลญี่ปุ่นไหม
แอปเปิลญี่ปุ่นไหม
จำไม่ได้
มาจำไม่ได้
เห็นแต่มันสวยก็ยกมาฝาก
เห็นแต่มันมีกระถางเดียว
ใช่ค่ะ
เป็นไม้แดดกี่บาทพี่
เท่ากันค่ะ250
210 บาทนะครับนี่
แต่ลูกแดงเขาสวยนะเขาร่วงไปแล้ว
อ๋อ เขาจะมีลูกสีแดงด้วยพี่
ค่ะลูกสุกเขาจะแดง
ลูกสุกจะแดงนะครับ
ที่สวนว่าลูกเขากินได้
ที่สวนว่าลูกเขากินได้
ใช่ใช่
นี่ครับ210 บาทนะครับ
ค่ะ อันนี้เป็นนกน้อยฟอร์มกอ
นกน้อยฟอร์มกอส่งได้ไหมพี่
ส่งได้
นกน้อยฟอร์มกอส่งได้เหมือนกันกี่บาท
500ค่ะ
500 บาทนะครับต้นสูงมากเลยนะเนี่ย สูงมากเลยนะพี่เนาะ
ค่ะ
500 บาทนะครับ
ดูกับแม่ค้า แม่ค้า
ประมาณเกือบ1 เมตรมั้งเพื่อนนี่ ฟอร์มกอเลยเนาะพี่เนาะเอาไปเปลี่ยนกระถางได้เลยเนาะครับ
ฟอร์มกอค่ะ ใช่ค่ะเปลี่ยนกระถางไปเลย
เอาไปเปลี่ยนกระถางมังกรเพื่อนๆสวยงามมาก นี่ครับ เดี๋ยวก็
ตัวนี้ค่ะจะเป็นตัวด่าง เหลือต้นละ100ค่ะ
เหลือต้นละ 100 บาทครับเพื่อนๆ100
ค่ะ 100ค่ะ
บาทนะครับ
ส้มจี๊ดอันสุกก็มีนะคะ
ส้มจี๊ดที่เป็นลูกสุกก็มีกี่บาทพี่
250
250 บาทนะครับ
ค่ะแล้วก็สีขาว250
ไหนตัวไหน
อันนี้นะ
อ๋อนี่
ยางอินเดียขาว
ยางอินเดียขาว
ต้นใหญ่ค่ะต้นใหญ่
250 ต้นใหญ่นะครับ
อันนี้คือพุทธสามสี
พุทธสามสีกี่บาทพี่
300ค่ะ
300 บาทนะครับ
ไปติดจองกันแล้วสองค่ะ
นี่ครับ
แล้วก็จะมีพวกหลง
ไอ้ตัวนี้ฮกหลง
ฟอร์มก่อ
ฟอร์มกอกี่บาทพี่
500ค่ะ
500 บาทครับฮกหลงฟอร์มกอ500 บาทนะครับ นี่ครับเพื่อนๆ
ดูบอลไหม
ฟอร์มกอนะ
มีบอลมาอยู่นะ
ป่ะเดี๋ยวเราไปดูบอลคร่าวๆกันครับ ป่ะ อันไหนที่เราไม่ได้พูดเห็นก็แคปมาถามแม่ค้าได้นะอันนี้กี่บาท
กิโล 150ค่ะ
110 บาทครับ
แต่อันนี้200นะเพราะว่ามีหลัก
แต่อันนี้200 มีหลักนะครับ
ค่ะ อันนี้ของลูกค้าจ่ายตังค์แล้วรอแต่มารับ
อ๋อนี่ของลูกค้าจ่ายตังค์สวยงามนะพี่เนาะ มาบอลสี
บอลสี เพชรพันล้าน
เพชรพันล้านกี่บาทพี่
150
110 บาทนะครับ
150
ชื่ออะไรพี่
เจ้ากรุงไกเซอร์
คุณไกเซอร์110 บาท
อันนี้หยกกำมะหยี่
อัน นี้สวยพี่
ค่ะหยกกำมะหยี่
เนาะ ยกกำมะหยี่
120
120 บาท
ค่ะ
ส่งฟรีหมดนะนี่พี่
ค่ะค่ะที่บอก
ส่งฟรีหมด
ฟรีหมดค่ะเนี่ย
ชุดนี้ ส่งฟรีหมด
หงสุวรรณ120
120 บาทหงสุวรรณ
ค่ะ หนุมานเข้าเฝ้าโอ้ไม่ใช่
อันนี้สวย
หนุมานจองถนนหรือเปล่าที่รอบที่แล้วเอาไป
หนุมาน
หนุมานเนี่ยแหละจำไม่ได้120
อะไรไม่รู้แต่120ส่งฟรีนะครับเพื่อนๆ
หลวงปู่ทีม
หลวงปู่ทิม
ลูกไม้
ลูกไม้
120
120 บาทนะครับส่งฟรี
มีเยอะอ่ะมีเยอะ
นี่มีเยอะ
ค่ะ อันนี้สุโขทัย
สุโขทัย
20
120ส่งฟรีครับ
แต่ละแม่
กาละแม
กุสุมาแต่ละแม่กุสุมา
กุสุมา
120
120 บาทส่งฟรี
ค่ะอันนี้ลูกไม้
ลูกไม้
120
120 บาทส่งฟรีครับ
ค่ะ อันนี้คือแสงพระธาตุ
แสงพระธาตุ
ค่ะมีอยู่4กระถาง
120 บาทส่งฟรีครับ
ใช่ใช่ค่ะ
แสงพระธาตุนะครับ
อันนี้ไก่สุดสงวน
ไก่สุกสงวนอันนี้กระถางใหญ่หน่อยกี่บาท
อันนี้
กระถางใหญ่มากเลย
กระถางใหญ่มีหัวด้วยอันนี้200ส่งฟรีค่ะ
กี่บาท 200ส่งฟรีเพื่อนๆ ไก่สุกสงวน
หลวงลาด
หลวงราชกี่บาทพี่
120ค่ะ
120 บาทครับส่งฟรี
นาคราช
นาคราช
120
120 บาทส่งฟรี
ค่ะ ตัวนี้ชื่ออะไร
อันนี้โครอน
โครอน
ถ้าจำไม่ผิด
แบ็คโครอนใช่
แบคโครอน
150
110 บาทส่งฟรีครับเพื่อนๆมี2กระถางนะครับ
ค่ะมี2กระถาง อันนี้80 บาท
80 บาทแบ็คเมจิกนะใครที่ยังไม่มี
เมจิก ค่ะ
ส่งฟรีมาเดิม
80
โมจิโต้
80 บาท
80 บาทนะครับนี่
มี2
โมจิโต้ทำไมมันลงจาก 1,000 เหลือ80เนาะพี่เนาะ
ขายแค่นี้พอ
แต่ก่อนเนาะแต่ก่อน 1,000 บาทนะตอนทำ YouTube ใหม่ๆ
ใช่ใช่ ค่ะ
ดีนะไม่ซื้อมาเก็บไว้
อันนี้
ถุงเงินถุงทอง
ค่ะ
กี่บาท
120
120 บาทส่งฟรีนะครับ
ส่งฟรีค่ะ ที่แข็งแรงแข็งแรงก็จะมีแค่นี้
นี่ครับ
ค่ะ
ถ้าไหนเราไม่ได้บอก พิมพ์มาถามแม่ค้านะ
เพราะว่าถ้าอันไหนยังไม่แข็งแรงอย่าเพิ่งเอาไป
อ๋ออันไหนยังไม่แข็งแรงแม่ค้าก็ไม่เอาออกมา
อันนี้
อันนี้กี่บาทพี่
200ค่ะ
200ครับถุงเงินถุงทองนะครับ
ค่ะ
ส่งฟรีเหมือนเดิมเพื่อนๆนี่ครับ
ใช่ อันนี้ต้นใหญ่ก็จะเป็นพวกนี้ อันนี้ให้ชม
อันนี้ก็ให้ชม
ค่ะแล้วก็จะเป็นไม้แดดรักแรกพบ
นะครับ เป็นไม้แดดเอาตัวนี้ก่อนพี่
ต้นนี้ชื่ออะไร
สวยงามผมชอบไอ้ตรงดอกมันนะครับ
จำชื่อไม่ได้
เนาะพี่เนาะ
ค่ะ
แต่สวยจริงเนาะ
ที่ซื้อมาก็เพราะดอกนี่แหละเลยลืมชื่อ
สวยจริงนี่เพื่อนๆดูเองเนี่ย
โดยบางท่านรู้
กี่บาทพี่
ต้นนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
150ค่ะ
150 บาท ส่งได้เหมือนกันเนาะ
ส่งได้ อันนี้รักแรกพบ
รักแรกพบกี่บาท
สีชมพูต้นนี้200สีชมพูค่ะ
200 สีชมพู
ค่ะ
นะครับ รักแรกพบ
เริ่มจะออกดอกแล้ว
200แต่ต้นนี้สวยเพื่อน
สวยสวย
เนาะพี่เนาะการเขาก็สวยเนาะการเขาเป็นแบบ
ค่ะ ค่ะ
แดงๆชมพูชมพูครับ
ใช่ใช่
นี่ครับ
ค่ะส่งฟรี
150ส่งฟรีครับเพื่อนๆนี่ครับ
อันนี้200ส่งฟรี
มาพี่มีอะไรฝากไหม
ก็จะมีเป็นไม้แดดอันนี้
ก็นี่ ไม้แดดนะครับ
แวะมาชมได้ค่ะ
แวะมาชมได้ที่สวนมา
ค่ะ ค่ะค่ะ
ทิ้งท้ายก่อน
ค่ะ คลิปนี้ก็ขอฝากร้านขันทองไม้มงคลไว้กับลูกค้านะคะถ้าติดขัดปัญหาอะไรทางร้านต้องขอกราบขอโทษด้วยนะคะ ค่ะโทรมาคุยทักมาได้ส่งของไม่ได้รับหรือว่ามันนานเกินไปทักมาค่ะไม่มีปัญหาอะไร
มาครับ
ค่ะ
โทรมาคุยกับแม่ค้าได้ หรือทักมาที่ของแอดก็ได้เดี๋ยวแอดจะไล่ตอบคำถามให้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
นี่ครับมาอยู่ร้านขันทองร้าน
ที่ห้า
ร้านที่5นะครับ เข้ามาอยู่ซ้ายมือนะครับ
ขวามือ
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 เข้าจากด้านหลังได้ไหมพี่
ด้านหลังก็เข้าได้ มันจะอ้อมได้
ชื่อตลาดอะไรบอกเขาหน่อยอยู่ตรงไหน
ตลาดต้นไม้สนุกปลูกค่ะ พิกัดเลยบิ๊กซีมาที่ประมาณ200 เมตร หรือว่าจะพิมพ์
อยู่ในบุรีรัมย์นะเพื่อนๆ
อยู่ในบุรีรัมย์ค่ะ
เพื่อนๆไม่ต้องถามว่าอยู่จังหวัดอะไรผมถ่ายแค่ในบุรีรัมย์นะ
ใช่ค่ะ
อยู่ในตัวเมืองบุรีรัมย์
ก็ ตัวนี้ปักหมุดมาเลยค่ะ ปักหมุดมาที่ร้านขันทองจะขึ้นเลยค่ะ
อ๋อปักหมุดมาใช่ไหม
ใช่ใช่
พิมพ์ว่าร้านขันทองบุรีรัมย์ใช่ไหม
ค่ะ ร้านขันทองไม้มงคลไม้ประดับบุรีรัมย์
ไม้มงคล ปักหมุดมาก็จะเข้ามาเจอแม่ค้าครับ
เข้ามาเจอค่ะ
นี่นะครับโอเคเนาะคลิปนี้ก็
ค่ะ
ลากันไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายกดติดตามมือใหม่ลุยสวนด้วยนะครับ
ค่ะ